안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องOMK KPOP นะครับสำหรับในคลิปนี้เราจะมาชวนทุกคนพูดถึงกับอัลบั้มของสี่สาว BLACKPINK นั่นเองนะครับที่ในตอนนี้เนี่ยก็ปล่อยอัลบั้มเดี่ยวของตัวเองออกมากันครบแล้ว หลังจากที่ไม่ได้ต่อสัญญาแบบเดี่ยวกับค่ายเกาหลีไป และก็ปล่อยผลงานในนามของเอเจนซี่เดี่ยวของตัวเองกันนะครับ โอ้โห แต่ละคนเนี่ยมีอัลบั้มมีเพลงที่บ่งบอกความเป็นสไตล์ของตัวเองที่ชัดเจนมากๆ เรียกได้ว่าเป็นการเดินทางตามความฝันของตัวเองในสิ่งที่อยากจะทำและก็ทำออกมาได้ดีแบบที่สุดเลยนะครับ 4 คน 4 อัลบั้ม 4 รูปแบบที่แตกต่างกัน อะไรที่อยากจะทำแต่ยังไม่เคยได้ทำทั้ง 4 สาวเนี่ยเขาก็ได้มาทดลอง แล้วก็ได้ลองทำในอัลบั้มเดี่ยวของตัวเองที่ควบคุมการทำงานเองทั้งหมดแบบนี้ เราจะได้ทำความรู้จักกับ BLACKPINK ได้มากขึ้นกว่าเดิม ไม่ว่าจะเป็น Jisoo Jennie Rose หรือว่า LISA เองก็ตาม และในตอนนี้นะครับเราจะมาชวนทุกคนเนี่ยพูดถึงกันว่า 4 เพลงของ 4 สาวที่มาจากอัลบั้มนี้ที่ใช้ในการแบบว่าโปรโมทเป็น title หลักเลย นั่นก็คือ Like Jennie Earthquake Toxic Till the End นะครับแล้วก็ Fuck Up the World ของทั้ง 4 คนนี่แหละ ใครชอบเพลงไหนมากกว่ากันนะครับในความเป็นแบบว่าเพลงเดี่ยวของ member จาก BLACKPINK อย่างพี่ใหญ่ Jisoo กับ Earthquake เนี่ยก็จะมาในรูปแบบที่แตกต่างไปจากเพลงก่อนหน้าอย่าง Flower เลยเรียกได้ว่าพลิกบทบาทนะครับแต่ก็ยังคงมีท่อนจำแล้วก็มีท่าเต้นที่แบบเต้นตามได้ง่าย ๆ เป็นอีกหนึ่งเพลงของ Jisoo ที่แตกต่างไปจากเดิมแล้วก็โตขึ้นด้วย ส่วนของ Jennie ที่เพิ่งปล่อยมาล่าสุดเลยนะครับดุดันมากๆแรปฟาดฟาดเต้นแบบสะบั้นหันแหลก และก็ MV เก๋มากๆ อัลบั้มนี้ Jennie เนี่ยใส่สุดหมดทุกเพลงเลยจริงๆ แต่เพลงที่ปล่อยออกมาแล้วมี MV นั้นทุกคนชอบกันหรือเปล่ากับความแบบว่า Jennie แบบใหม่แบบสับ Like Jennie ลองคอมเมนต์กันมานะครับ ของ Rose เองก็จะเป็นเพลงตามสไตล์แบบว่า Rose Rose จัดจ้านมากๆในความเป็น Rose Toxic Till the End ที่มีความแบบบาดลึกของเนื้อหา การร้องที่โชว์พลังเสียงของ Rose แล้วก็สไตล์ที่เป็นเอกลักษณ์ที่ Rose เนี่ยอยากจะทำนี่คือ vibe ของ Rose ที่ดีมากๆ แล้วเราเชื่อว่าน่าจะตรงใจใครหลายๆ คนแน่นอนเพราะเพลงเนี่ยค่อนข้างที่จะเข้าถึงง่ายเลยทีเดียวนะครับ ส่วนของมักเน่อย่าง LISA กับ Fuck Up the World ที่จึ้งปัง แล้วก็ดุดันมากๆ มีความแบบวายร้าย มีความแบบว่า LISA bad villain สุดๆนะครับ มาครั้งนี้ทั้งแรปทั้งร้อง ทั้งเต้นแบบโหดมากขึ้นกว่าเดิม และ LISA ก็จัดเต็มให้มากๆ ทั้งงาน MV ปังๆ ทั้งเพลงที่แบบร่วม featuring กับฟิวเจอร์ด้วยนะครับ ใครที่ชอบคอมเมนต์กันมาว่า 4 เพลงนี้ลองจัดอันดับดูซิว่าชอบเพลงไหนของใครกันมากที่สุด 1 2 3 4 แล้วมาคอมเมนต์กันนะครับ แต่ว่าไม่มีผิดไม่มีถูก แล้วแต่taste คนฟังไปว่าใครชอบสไตล์ไหนตรง type กับเพลงของใคร แต่ว่าลองมาคอมเมนต์กันหน่อยว่าถ้า 4 เพลงนี้ของ 4 อัลบั้มจาก 4 สาว BLACKPINK ในการโซโล่ใครชอบอัลบั้มไหนหรือว่าชอบเพลงไหนมากที่สุดใน title หลักของทั้ง 4 คน Earthquake Like Jennie Toxic Till the End แล้วก็ Fuck Up the World นะครับ